ทุกคนวันนี้มาทำเมนู Cup of Curry กันนะเริ่มทำจากแกงกะหรี่กันก่อนเลย
มา
เราจะใช้หอมใหญ่หนึ่งลูกซอยๆๆๆแบบนี้เลยนะ ตามด้วยกระเทียมใช้ทั้งหมดสามกลีบ
เอามาทุบแบบนี้แล้วก็สับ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 
จากนั้นเราก็จะมาต่อกันที่แอปเปิลใช้ทั้งหมดหนึ่งลูกเอามาสับเหมือนกันนะ แครอทครึ่งลูกแล้วก็เอามาหั่น free form แบบนี้
ไม่ต้องใหญ่มากนะ เดี๋ยวมันจะใส่ในขนมปังไม่ได้
ส่วนมันฝรั่งก็หั่นแบบเดียวกันกับแครอทเลย ต่อกันที่เนื้อ ribeye สองร้อยกรัม
เอาไปหั่นทรงเต๋า
แล้วก็ไปเตรียมน้ำสต๊อกอีก หนึ่งจุดห้า ลิตร มาตั้งไฟตั้งหม้อใส่น้ำมัน เราจะผัดหอมใหญ่กันก่อนเลยผัดก็เติมเกลือลงไปนิดนึง
ระหว่าง
แล้วก็ผัดจนเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะ ถ้าแห้งไปก็คอยเติมน้ำสต๊อกระหว่างผัดได้ จากนั้นก็เทกระเทียมสับลงไปได้เลย
แล้วก็ตามด้วยเนื้อ
ผัดให้เข้ากันจนเนื้อเริ่มสุกก็จะใส่แอปเปิลสับลงไปได้เลยจ้า
ตามด้วยน้ำสต๊อก หนึ่งจุดห้า ลิตร
จากนั้นก็ปิดฝาเคี่ยวไฟกลาง
สิบห้านาที
แล้วก็เทแครอทกับมันฝรั่งลงไปได้เลย ปิดฝาเคี่ยวต่ออีกสิบห้านาที ทีนี้เราก็จะมาละลายก้อนแกงกะหรี่กันนะ เราจะใช้ทั้งหมดหนึ่งบล็อกหรือว่าหนึ่งกล่องที่เขาขายนั่นแหละ
ส่วนวิธีละลายก็ทำแบบนี้
ตามด้วยกล้วยหอมสับลงไปได้เลย ใช้ทั้งหมดครึ่งลูก ปรุงด้วย ketchup สองช้อนโต๊ะ Worcestershire sauce อีกสองช้อนชา
มันก็คือซอสไก่งวงนั่นแหละทุกคน
จากนั้นเราก็จะใช้ตัวนี้เลยจ้า Daily Sub Sandwich ของ Farmhouse
น่องเป็นขนมปังฝรั่งเศสแซนด์วิชยาว แปด นิ้ว
กรอบนอกนุ่มในอบสดใหม่ทุกวันหนึ่งแพ็คได้ตั้งสามชิ้นราคา
วัน
เก้าสิบเก้า บาทเอง เราจะเอามาผ่าครึ่งอย่างนี้นะ
หุยเนื้อแน่นมาก
แล้วเราก็จะมาคว้านเป็นทรงถ้วยอย่างนี้
มาเก็บความเรียบร้อยซะหน่อย เรียบร้อยเอาไปเข้าอบได้
เราจะอบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา อบประมาณ สิบห้า นาที
หรือจนกว่าขนมปังจะกรอบ
มาแล้วระหว่างรอเราก็จะไปทำกูตองกันต่อเลยนะ เอาเนื้อขนมปังเมื่อกี้มาหั่นเป็นเต๋า จากนั้นก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่เนย แล้วก็เทเนื้อขนมปังของเราลงไปได้เลย คลุกให้เข้ากันแล้วก็ผัดจนเนื้อขนมปังกรอบ
เป็นอันใช้ได้
อ่ะถ้วยขนมปังของเราก็จะได้พอดี
ทีนี้ก็ตักแกงกะหรี่ของเราลงไปในขนมปังได้เลย
แล้วก็ไปจ้า
พร้อมกิน หุยน่ากินมากเวอร์
ไหนตักแกงกะหรี่ชิมก่อนเลย
อืม เข้มข้น
ทีนี้ก็ใส่กูตองลงไปอย่างนี้เลยนะ
แล้วก็กัดทั้งคำพร้อมขนมปัง อือหือ ที่สุด